กินกับแจ่วอร่อยมาก
ดังมากอะไร
แซลมอน
ก็อร่อยอะดิ
ไม่เล่นมุกไม่เล่นอะไรเลยเหรอแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย
มันเล่นหลายรอบมันพร่ำเพรื่อมันแป๊กแล้วไม่ต้องเล่นบ่อยรำคาญ
อ้าว
ไม่ต้องเล่นบ่อยรำคาญ
อ้าวกูเห็นไม่เคยแก้กูจะทีกูก็ลองเล่นดู
ไม่แก้ไม่แก้
สวัสดีครับแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมเก่งกาจครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมพี่น้องครับตอนนี้ครับนั่งอยู่ข้างๆเลยครับผมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมบรรยากาศดีมากเลยครับแดดกำลังแบบเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกครับตอนนี้ครับนี่เป็น อี พี แรกนะครับของผมครับนี่ครับตำบักฮุ้งนะครับผมส้มตำนะครับกินกับปลาแซลมอนนะครับพี่น้องครับเห็นแต่เพิ่นกินมื้อนี้ลองมากินเบิ้งนะครับกับผักนั่งห้างหญ้านี่ครับพี่น้องครับผักสลัดเพิ่นว่า นี่ครับงามๆเลยช่องามๆเลยครับ มาลองซีมเบิ้ง นี่ครับข้างหลังครับตอนนี้อาจจะยินเสียงเพลงอ้อยๆนะครับที่พี่น้องกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับนั่นคือข้างหลังนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับของแม่น้ำนะครับเพิ่นเปิดเพลงนะครับ ก็ถือว่าผมเก่งกาจอ่ะมื้อนี้ฟังเพลงไปน้ำกินส้มตำไปน้ำนะครับผมกับปลาแซลมอนนะครับอีเลยล่องผักสลัด เดี๋ยวผมมีแก้วผมนะครับนี่ผมมีแก้วผมจริงๆแล้วผมมีแก้ว เฮ็ดกินกับแก้วนะครับแซลมอนนี่ครับจากพี่น้องเมื่อใกล้ๆครับมุมกล้องผมก็ตั้งบอนท่านโอเคปานไหนนะครับ ฮะ ได้ เข้ากันพี่น้อง รสชาติเนื้อปลาเข้ากับส้มตำพอดีเลย อืมโอ้แซ่บ ซ้ำพ่อเพิ่นกินกันเลยไหมเนาะ ไม่น่าเขากินกันเยอะ บรรยากาศดีนะครับตอนนี้ครับ เย็นสบายนะครับ แต่ว่าข้างหลังมีเพลงให้ฟังโอเคแล้ว แมลงวัน ชอบ ถือกินปลาแซลมอนแล้วก็ถือกินปลาแดก ตำเองนะครับตำหุ้งเนี่ย แบบเมียงเลย ยังไงสิเลย สุดยอด มหาศาลมากๆ แซ่บมหาศาล เนื้อปลาแซลมอนกับน้ำปลาร้าคือแบบเป็นอะไรที่แบบ เข้ากันมากๆมหาศาลนี่พี่น้อง ผมเพิ่งทำกินนะครับ เมนูนี้เพิ่ง มีในช่องแซ่บมหาศาลนะครับ อืม อยากพี่น้องเลยเบิ่งใกล้ๆ ความแซ่บ ขออนุญาตใช้มือแบบนี้นะครับ ลูกอีสานนะครับ กินตำบักหุ่งกินแซ่บให้แซ่บอยู่ต้องจังสี่เลย จำยังไงนะปลาแดกเอ้ยเห็นไหมครับ สะใจมาก เรือยุ่งหลัง เขาอยากหาปลาพอดี ทั้งเสียงเรือทั้งเสียงเพลงเลยพี่น้องเอ้ย เวลาค่ำๆนะครับ อยู่หลังบ้านแบบนี้นะครับสิมีเรือมั่งสิตลอดได้ครับ เขาจะหาปลานะครับเป็นเรือประมงของพวก พี่น้องอยู่เขาจะอาศัยมาตั้งแต่พอตั้งแม่ได้ครับที่ซื้อนี่ เอาน้ำจิ้มมาแล้ว
อันนี้คือแบบหกไปเลยเนอะบอกก่อน
เอามามานั่งกินด้วยกันนี่เป็นน้ำจิ้ม แจ่ว นะครับ
อะไรมัน
แมลงวันมันชอบมันได้กินปลาร้ากับกินในปลาแซลมอน เลยแซลมอนแก่ได้ไหมล่ะ
ไม่แก่
เออ อี พี นี้มานั่งกินด้วยกันเลยหลายคนในช่องไม่ไม่ได้เห็นหน้านุชมานานแล้ว
เดี๋ยวลูกลงน้ำจิ้มหกใส่
เออมานั่งชิมก่อน สักสองสามคำมาให้คนได้เห็นหน้าสวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีค่ะหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ปากไหมนี่บ่เดิน ก็อยากให้มากินด้วยกัน ข้างหลังนี่บ่มันติดลิขสิทธิ์บ่พี่น้องเสียงเพลงข้างหลังนี่
เออ
ย่านตันติดลิขสิทธิ์ละ
เปิดดังเวอร์
ปล่อยคลิปไปปุ๊บตัวเหลืองเลยบุนี่ อ่าคลิปนี้นุชมานั่งกินกับผมนะครับ อันนี้ น้องสาวหลานะครับมานั่งกินน้ำกันนะครับผมน้องนุช <laughs> น้องสาวหลา
อืม
รู้จักไหมครับว่าน้องสาวหลาคืออะไร
รู้
ลูกไปไหนไม่แมวลูกมาด้วย
ลูกอยู่ข้างบน
เอาลูกมานั่งกินด้วยกันสิ
มิซิก เดี๋ยวก็ลงมาลงมาก็ไม่ได้กินนะบอกเขาก่อน ถ้าลงมาก็จะไม่เป็นอันกินนะ
มา ใส่เลย
น้องกินกับปลากรอบ มันอยู่คนละฟากแม่น้ำนะเสียงเพลงเนี่ยแต่คือแบบ
โอ้ย กินกับแจ่วอร่อยมาก
ดังมากอะไร
แซลมอน
ก็อร่อยอะดิ
ไม่เล่นมุกไม่เล่นอะไรเลยเหรอแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย
มันเล่นหลายรอบมันพร่ำเพรื่อมันแป๊กแล้วไม่ต้องเล่นบ่อยรำคาญ
อ้าว
ไม่ต้องเล่นบ่อยรำคาญ
อ้าวกูเห็นไม่เคยแก้กูจะทีกูก็ลองเล่นดู
ไม่แก้ไม่แก้
เออ คือที่หนึ่งอะ ส้มตำกับอันเนี้ย
อืม
พายเรือไปบอกเขาบอกให้เขาหยุดเพลงก่อนเพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่ว่างั้น อืม
ดูฝั่งตะลิ่งพังหมดเลยอ่ะ
อย่างนี้ดีมาก
อืม บอกให้เอานี่มาด้วยวาซาบิอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรกินอย่างนี้แหละ
เอาวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาให้
กินกับปลาร้านี่ก็อร่อยวะ ส้มตำอย่างเงี้ย ไม่เนื้อปลามันดีเนื้อปลาคือสดมาก
อืม
อืม
อืมอันนี้อร่อยว่ะ
มาส้มตำ
อืม
ฝีมือพี่
อืม อืม
ทำไมไม่กินกับปลากรอบ
มันเข้ากัน จริงๆอืม ดี
ไม่เข้า มันต้องแซลมอนเข้ามาปลาร้ามาแจ่วอย่างนี้ได้
อืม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  อืมมีน้ำจิ้มอันนี้อันหนึ่ง ซีฟู้ด ซีฟู้ดอะกินกับแซลมอนก็คือเด็ด
มาพี่น้องมา มากินกันเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ข้างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับ
เอาไว้ทั้งหมดเลย
กินกับแจ่วก็แซ่บ แจ่วอย่างแจ่วบอกพริกขั่วเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วเปรี้ยวมะนาวพริกขั่วข้าวคั่ว อืม รสชาติดี
อืม ขิงนี่ดีมากเลยนะ ดองเอง
ใช่เหรอ
แม่ดอง
อืมหวานดี
อร่อย
คอมเมนต์มาให้เด้อพี่น้องเด้ออยากให้กินหยังเด้อครับ อี พี หน้าเด้อครับ นี่ผมเก่งกาจเพิ่งทำ อี พี แรกนี่แหละ ปลาแซลมอนเนี่ย คอมเมนต์มาเด้อ เอฟ ซี ของแซ่บมหาศาล
มี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
นี่สิเขาดูอยู่เนี่ย เฮ้ยช่องกำลังมา ให้กำลังใจกันหน่อย
เอ้ยทำไมอ่ะ <laughs> เป็นไง
อืม
มันชิ้นใหญ่อ่ะก็ต้องต้องแบ่งอ่ะ
มันกรอบมากเลยผักก็กรอบ
อืม อันเนี้ยอร่อยนะ
ผักอะไร
ผัก อะไรวะ
สลัดไม่ใช่อ่ะ
ไม่อันนี้มันคือ อะไรวะ เลดคอร์สปะ
ไม่แน่ใจ
ใช่น่าจะใช่
นานๆนะครับที่ได้กลับมาหาครอบครัวนะครับผมเก่งกาจ อันนี้บ้านบ้านลูกบ้านเมียอยู่พี่ด้วยครับพี่น้อง
พี่เก่งกินมะเขือปะ
แต่ผมคนอีสานเด้อ ผมคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ เขาบอกเอาทำไมถึงพูดภาษากลางบ้างภาษาอีสานบ้าง คนดูจะงงเข้า
อืม
ตรงนี้ที่ผมอยู่คือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
อืม
แต่กับผมเองถิ่นกำเนิดเกิดที่ร้อยเอ็ด คนอีสาน บอกเขาที่ว่าฝีมือรสชาติส้มตำพี่เป็นไง
ก็ดี
ได้ไหม
ได้
เอาตรงๆ
อืมดูหน้าดิดูโกหกเหรอ
ได้คือได้ยังไง
ก็ได้กินไง
ทำไมไปซื้อกินอยู่เรื่อยเลยทำไมไม่ให้พี่ทำให้กิน
ไม่ไม่ชอบบางทีชอบสับมันก็เส้นใหญ่ไม่ชอบ
อ้าวคนอีสานก็ชอบสับมะกอกเส้นใหญ่
อืม
เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ เผ็ดแสบเด้อเผ็ดแสบ
คือมีแต่ของเผ็ดทั้งนั้นเลยอะ
แล้วลูกไปไหนไม่เอาลูกมาด้วยเนี่ย คลิปนี้จะได้เห็นมิวสิกซะหน่อย
อืม
มีมี เอฟ ซี เขาดูมิวสิกตั้งแต่เกิดด้วยนะ
อืม
จนถึงจนโตแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้เจอเลยเนี่ยตั้งแต่ขั้วหนูแล้ว
อืม
เนี่ยจำแจ้ว แซ่มันชุ่มๆ แช่ชุ่มๆแบบนี้ ดึงขึ้นมา เหงาเลย แซ่บมหาศาล แปลกดีนะ คือพี่ไม่ค่อยมากินอะไรอย่างนี้หรอก
อืม
ไม่ค่อยได้มากินเมนูอะไรประมาณนี้ แปลกมาก
แปลกไง
อา อาจจะไม่แปลกสำหรับคนดู
เขาก็กินกันทั้งนั้นอ่ะ
คนดูอาจจะเคยกินมาเยอะ แต่ผมเก่งกาจครับพี่น้องไม่ค่อยได้มากินแนวสีด้วยครับ
เขาไม่ค่อยชอบกิน เขาไม่ค่อยชอบกินอาหารที่แบบไม่ใช่อาหารพื้นบ้านของเขาอะ
ผมชอบกินคั่วบ้างอ่อมบ้าง
เขาจะกินอยู่ คั่วหนูอ่อมหนู อ่อมปลาไหล
อ้าวก็พี่เกิดคนเกิดที่อีสาน
วนวนอยู่อย่างเงี้ย
มาแล
อื้
ว
มสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีกล้องเลย
สวัสดี
สวัสดีพี่ป้าน้าอาเราเลย
สวัสดีครับก่อนเร็วๆเร็วๆ
สวัสดีเลย สวัสดีเลยสวัสดีเลยอันนี้อันนี้อันนี้ยิ้ม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บครับก่อน สาธุก่อนสาธุครับก่อน
ชื่ออะไร ครับชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรครับ
อืม
ชื่อพ่อ ชื่อเด็กชาย มิวสิก คนไหนชื่อสิกสิก
คนไหนชื่อสิ
ปลาอะไร
ปลา
ปลาส้ม
ไม่ใช่ปลาส้มลูกปลาแซลมอน
<laughs> ปลาเป็นสีส้มเขาก็เรียกปลาส้ม
อืม
ปัดปัดไปเร็วกันหน่อย ลูกกินไหมครับ
แมงวันกะหลายโกคนอีกวะ
ลูกกินข้าวไหมครับ
กินไหม
อ่าลูกอยู่กับพ่อก่อนเดี๋ยวแม่เอาข้าวตรงนี้ให้ก่อน
เออไป มา อย่าขึ้นไปกับแม่อย่าขึ้นไป เขาจะมาขี่เจ็ตสกีอยู่หลังเมืองเนี่ยเขาจะอยู่ผ่านกล้องข้างหลังเขาบ่ ปืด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 ห้าสี่สามสองไปแล้วเป็นไหนครับบรรยากาศดีป่ะครับ
ไปแล้ ว
ขี่เจ็ตสกีพร้อมโอ้อยากได้อยากขั้นดีเนาะ
เอาลงตรงไหนได้มีแต่หินทั้งนั้นเลย
เอาลงหลังบ้านเขาเนี่ยเลย
เพราะว่าตรงนั้นเขายังไม่ได้ทำเขื่อนไงตรงนี้มันเป็นเขื่อน แล้วไง
ก่อนสิเอาเจ็ตสกีหาเงินซื้อจักรยานปั่นสักวันหนึ่งเนาะ แต่เงินซื้อจักรยานยังบ่ทันมีอยู่ อ่ะพี่น้องครับมาแซ่บๆนะกันครับพี่น้องครับมาอยู่มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยิ้มจ้ะ
นะครับ อีพีนี้อาจจะแปลกๆหน่อยสำหรับช่องแซ่บมหาศาลนะครับผม
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อ่าที่อื่นอาจจะกินมาเยอะแล้วก็
ว้ายทำอะไรอ่ะ
เอฟซีอาจจะไปเห็นกันมาหลายช่องแล้วล่ะ
ยูจะทำอะไรคะ อ่ะ
แต่ผมเขาก็เห็ดกับพี่น้องผมลองกินเบิ้ง
อืม
เออ ลองเปลี่ยนจากขัวนกขัวหนู
มันก็จะดู
ลาบเลือดซอยจุสะเบิงสะก้อน ปรับเปลี่ยนสไตล์การกินบ้างนะครับผมเปลี่ยนแนวบ้างนะครับแต่ว่ายังไงก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งนะครับผมวิถีเก่าคือวิถีอีสานของผมนะครับความเป็นอีสานความเป็นลูกทุ่งชาวบ้านของผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปหานกหาหนูหากบเหมือนเดิม นะครับผมไม่ทิ้งนะครับขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เขามารับเบิ้งรับชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนะครับผมกับช่องแซ่บมหาศาลด้วยครับด้วยพี่น้องเด้ออ่ะเสียหลอนล่าพี่น้องไปนะครับแมงวันกะไหลกินกระแซ่บพอสมควรแล้วครับบรรยากาศก็ดีเริ่มมืดข้างหลังอ่ะล่ำลากันไปแค่นี้นะครับผมพบเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เท่านี้นะครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ มาแล้วเจนสกีได้ยินเสียงเปิดปุ่น